ตอนเช้า ลูกก็ตื่นขึ้นมามาเฮ็ดความสะอาด เฮ็ดความสะอาดซอยกัน มื้อเช้าก็ให้อาหาร ถวายอาหาร ตอนเช้าพวกเขาจะเฮ็ดความสะอาดกันฉีดยาฆ่าเชื้อ กวดไปแล้วก็ใส่น้ำลูก ตอนนี้ก็ฉีดยาฆ่าเชื้ออีกก่อนค่ะ เอามานี่เดี๋ยวแม่จะกวด ต้องกวดไปฉีด เวลาฉีดยา ฉีดน้ำข้างนอกน้ำอย่างนี้ แล้วก็จะมีการวัดอุณหภูมิ ฉีดยาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็จะมีการวัดอุณหภูมิวัดหนังน้ำค่ะ นี่คือกิจกรรมของ ตอนเช้าของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี แล้วก็จะมี ล้างมือเช็ดแอลกอฮอล์